พี่น้องเจ้าของบ้านท่านได้ โปรยดอกดาวเรืองนะครับให้หลวงตาท่านได้เหยียบให้นะครับเป็นมงคลนะครับ
ลูกหลานนะ
มาคนไหนถ่ายรูปนะครับมาถ่ายได้เลยนะครับพี่ มา
นั่ง
นั่งเหมือนเดิม
เสร็จย่างเสร็จแล้วออกเลยออกเสร็จแล้วออกเลยถ่ายเสร็จแล้วออกเลย
ได้ครับ
โถ่เอ้ยลืมมาแมท
อ๋อหลวงปู่จะไปอยู่โน้นอ่ะผู้หญิงออกผู้หญิงออกผู้หญิงเสื้อผู
ให้เจ้าของบ้านก่อนนะพี่น้องครับผม
0202ส่งแมทหน่อย
ตรงไหนเจ้าของบ้านยืนเลยนะครับ
นี่เจ้าของบ้าน มาผู้หญิงไม่อยู่หน้านี่ อยู่หน้านะ
ผู้หญิงอยู่หน้าผู้ชายอยู่หลังเนาะ
โอเคอ่ะ โอ้นี่ท่านเมตตามากเลยเนาะ
เมตตาจริงนะ
เจ้าของบ้านนะครับที่ท่าน ท่านมา
อ้าวดูกล้องนะครับ นั่งพนมมือครับไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบอย่าไปจับท่านมามองกล้องก่อนมองกล้องอย่าไปจับท่านอย่าไปจับท่าน ดูกล้องนะครับ มีกล้องไหนอีกไหม โอเคครับ
เสร็จแล้วครับ
แหวกทางอ้าวแม่หลบก่อนแม่หลบเลย
หลบหน่อยครับ
ว่า
ก้มมาแม่ก้มมา เข้ามาใกล้ๆท่านเนี่ยท่านไม่ถึง
ยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกน้ำรอเลยนะฮะ ยกรอเลยครับยกรอเลยยกรอเลยครับหลวงตาเดินเร็วนะครับยกรอเลยนะครับ หมวกถอดด้วยนะครับหมวก ถอดหมวกด้วยนะครับร่มออกด้วยนะฮะร่มนะครับ อ้าวไม่ตัดหน้าสิครับ รถไม่เคาะนะครับรถไม่เคาะนะฮะ หมวกออกครับนะครับหมวกออกนะครับ
ครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ น้ำนี้เป็นสิริมงคลได้นะครับ
ยกน้ำรอถวายเลยนะครับยกน้ำรอเลยนะฮะยกน้ำยกของรอเลยนะครับ ยกครับยกนะครับยกครับยายยกครับยกของรอนะฮะ ยกครับยก นี่ซ้อนบนเลยครับซ้อนบนเลยครับซ้อนแล้วจับครับ
ซ้อนบนเลยแล้วให้หลวงตาท่านเคาะ ยิ่งยงการยางแล้วพี่ ออกแล้วครับออกแล้วยิ่งยงการยางแล้ว
ยกครับยกรอถวายนะฮะยกนะครับยกเลย
ยกไปเลยครับยกน้ำรอ
ดอกไม้จะถวายยกใส่มือเลยนะครับจับไว้นะครับดอกไม้พวงมาลัยนะฮะใส่มือไว้เลยหมวกไม่เหยียบนะครับหมวกไม่เหยียบ ยกไม่ไหวจับไว้ครับขวดนั้นยกด้วยนะครับขวดนั้นถวายไหมครับ
เดินเดินประกบหลวงปู่อยู่ ยกน้ำรอไว้เลยครับยกน้ำรอไว้เลย
ยกรอเลยครับยกรอนะฮะ
ยกรอไว้เลย
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
ยาเวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ ให้ท่านนำใส่หน้ารถตู้เลยนะครับ
ยกครับยกรอถวายเลยครับแพ็คเดียวยกรอถวายเลยครับ ยกเลยครับยกรอเลยนะฮะ
ยกเลยครับยกเลย
ยกน้ำรอถวายเลยครับ สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับจับน้ำนะครับ
บ้านตะกล้องนะครับพี่น้องบ้านตะกล้อง ช่วงบ้านตะกล้องครับ
ยกครับยกไม่ไหวจับไว้นะฮะจับไว้ยังไม่จับแบบไม่ต้องยกนะฮะเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับจับสองมือจับครับจับไว้สองมือก่อนนะครับ
ไว้ก่อนจับไว้ก่อนแล้วก็สาธุสาธุ
เดินคูหลวงปู่
จับน้ำด้วยนะครับ
เอาผ้าออกได้ครับผ้าครับผ้าออกเลยครับ ผ้าไว้ข้างหลังเลยครับผ้าไว้ข้างหลังเลย
ยกครับยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาแพ็คเดียวยกเลยยกน้ำนั่งตัวตรงๆยกน้ำครับ ยกไหวไหมครับยกไหวยกเลยครับยกไหวยกเลยนะฮะ จับไว้ครับจับสองมือนะครับจับสองมือ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ บรรยากาศ Facebook ไลฟ์สดๆนะครับไลฟ์สดๆบนถนน มุ่งหน้าสู่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ยกน้ำไว้เลยครับ ยกเลยตัวนี้ยกไว้ ฮะ ฮะ ไป
ยกครับยกรอเลยครับยกรอเลย
แป๊บเดียวยกขึ้นครับยกขึ้นจับไว้ก่อน
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยเสถียรนะฮะช่วงนี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยเสถียร จับครับจับรวบไว้จับครับจับสองมือครับสาธุครับจับแพ็คเดียวยกเลยแพ็คเดียวยกเลยยายยกเลยครับยายยกเลยนะครับยกเลย
แพ็คเดียวยกน้ำขึ้นเลยครับ
อันนี้ซ้อนเลยครับซ้อน
ยกน้ำได้ยกเลยนะครับ
จับครับจับน้ำไว้จับน้ำ
มาถวายครับ
02ทำน้ำแดงด้วยนะครับ02
ยกไว้ยกไว้
ยกครับยกเลยครับ
ยกเลย
ก้มมาหน่อยครับก้มมาหน่อย
เข้ามาใกล้ๆครับเข้าไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ยกครับยายยกน้ำครับจับน้ำ
จับน้ำไว้
สองขวดยกเลยครับแพ็คเดียวยกเลยครับยกเลยยกไหวไหมครับสองมือเลยครับยกสองมือสองถุงครับ
ยกเลยครับยกเลยน้ำยกเลยครับ
อีกแพ็คยกด้วยเลยครับ
ยกไว้ยกไว้ยกไว้
สองแพ็คจับไว้นะฮะเคาะเสร็จเราค่อยปล่อยนะครับเคาะเสร็จเราค่อยปล่อยนะครับ แพ็คเดียวยกเลยครับแพ็คสีส้มเลยครับแพ็คนี้ยกเลยครับแพ็คเขียวนี่ยกด้วยครับ ยกน้ำสองขวดขึ้นมาครับ เงาครับเงาปู่นะครับเว้นหน้าเว้นแล้วเปิดหน้าให้หน่อยครับ เงานะครับเปิดหน้าให้นิดนึงครับ
ยกน้ำไว้ ยกน้ำไว้ยกน้ำไว้
ยกน้ำครับยกน้ำ ไม่เข้าใกล้นี่ครับไม่เข้าใกล้นี่ครับไม่เข้าใกล้ไม่เข้าใกล้นี่ครับไปดักหน้ารองหน้าเลยครับ ยกครับยกยกเลยครับยกเลยครับ
นี่พี่สาวผมว่าหลวงปู่พ่อแรงๆเลย
ยกแพ็กน้ำเลยครับยกแพ็กน้ำครับ ยกครับยกรวมน้ำมาเลยฮะ
น้ำยกเลยครับน้ำยกเลย
สาธุครับสาธุ
สาธุยกน้ำเลย
ยกครับ
อันนั้นเกาะไว้เกาะไว้
จับไว้ครับจับไว้
จับไว้จับไว้ ตอน
จับน้ำด้วยครับจับน้ำสองมือเลยครับจับสองมือเลยเคาะแล้วค่อยปล่อยนะครับ
วางไว้เลยนะครับน้ำวางไว้เลยเคาะเสร็จวางไว้เลยถวายเสร็จวางไว้เลย มีรถมาครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุครับ